สวัสดียามเช้าครับ ผมแม่โขงออนทัวร์ครับ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดเช้าบ้านดอนตลาดเมืองจำปาสักแขวงจำปาสักที่ลาวใต้ครับพี่น้อง กับบรรยากาศตลาดข้างทางเมนูปลาน้ำโขงหลายแห้งครับพี่น้องครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกแล้วก็ตอนเช้าๆตรู่นะครับมีชาวบ้านเอาปลาน้ำโขงมาวางขาย เต็มตลาดเลยพี่น้องครับปลาอีตุแล้วก็ปลาในแล้วก็มีปลาตองใหญ่ครับพี่น้องครับอาหารธรรมชาติที่ลาวใต้มีแต่ปลาน้ำโขงครับหลายแห้งครับพี่น้อง ปลาสดๆเลยครับบ้านดอนตลาดแขวงจำปาสักครับ
ปลาตองใหญ่ปลาเพีย
ปลาเพียหรือว่าปลาอีตุครับสบายด
สีบายดี
ไอ้ทรายปลาเพียบ้านเจ้านี่ขายโลเท่าไหร่
90,000
90,000 กีบเนาะพี่น้องครับถึง180
แม่น
บาทต่อโลครับปลาเพียปลากำหรือว่าปลาอีตุครับพี่น้อง ที่ลาวใต้หลายแห่งครับพี่น้องบ่อึดปลาน้ำโขงนอกกินนะครับและหลายครับพี่น้อง บรรยากาศครับคือบรรยากาศทางเข้าของตลาดครับพี่น้องตลาดใหญ่ๆครับ อาหารลาววิถีลาวที่บ้านดอนตลาดเมืองจำปาสักอันนี้เห็ดเพาะเนาะ แม่ค้าขายเห็ดเพาะ
ตัวนี้หมอ75 65ก็ได้
อันนี้ถูกกระไดแม่ค้าชินานี่ใหญ่นะนี่
ตัวนี้หมอ
โดย
290,000
290,000ว่าโลหนึ่งว่านี่ฮะ
แม่น
290,000เนาะหนังยังอ่อนอยู่เนาะยังขาวๆอยู่พี่น้องเห็ดเพาะนางเห็ดเพาะฝ้ายพี่น้องเลยช่วงนี้กำลังออกลายที่จำปาสักครับอันนี้มันยังนะ
กบ
กบหวะ
แม่น
โอ้กบ
กบอึ่ง
พี่สุกินนึกว่าแม่ค้า <laughs> มะพร้าวแล้วก็มีใบชะพูครับ มากินละลายครับพี่น้อง ศูนย์รวมร้านขายผักมะเขือมะเขือต้นหอมแล้วก็ผักกินกับก้อยกับลาบผักขมเนาะแม่ค้าเนาะอันนี้ผักยังแม่ค้านี่นกกระโดนว่านี่เนาะ
ผักกระโดดผักกระโดดผักกระโดด
ผักกระโดนเนาะกินกับป่นกับเจียวเนาะ
แมน
ผักกระโดนลาว <laughs> โดย เห็ดเพาะหลายๆครับ เห็ดนางฟ้าแล้วก็มีพวก เมนู กบตากแห้งพี่น้องร้านนี้นะนี่ อันนี้จะเป็นมัทุเรียนจากเมืองปากซองมาขายที่ ตลาดบ้านดอน ตลาดครับพี่น้อง โอ
ทุเรียนปากซอง
้ โดย ทุเรียนพื้นเมืองปากซองครับพี่น้องมักนาวครับนี่ อันนี้คือบรรยากาศครับบรรยากาศข้างหน้าตลาดใหญ่ๆครับพี่น้อง สมชื่อบ้านเลยครับบ้านดอนตลาดครับบ้านนี้ครับ ตลาดเช้าครับ6 โมงเกือบ7 โมงครับพี่น้องมาลองหาแนวกินแนวแซ่บครับ
ว่าจะเอาผักขะแยงเขาก็
เมนูจามเอ็นครับ
แกงหน่อไม้เด้อ
โอ้แกงหน่อไม้ก็มีครับพี่น้อง แกงหน่อไม้แล้วก็อันนี้ลาบหมูวะเนาะ
แม่นแม่น
ลาบหมูครับพี่น้อง เมนูปิ้งย่างอาหารเช้าครับ หลากหลายเมนูเลยครับ อันนี้จะเป็นร้านขายเมนูข้าวจี่ปาเต้ครับ โอ้บรรยากาศพี่น้องครับร้านขายข้าวเปียกเส้นครับอาหารเช้าในตลาดบ้านดอนตลาดครับพี่น้อง ขายดีๆครับพี่ตาแซ่บพี่น้อง กินแก้หนาวนะบรรยากาศหลังจากที่ฝนตกรินๆเมื่อคืนนี้นะ ร้านขายเนื้อครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศทางในของตลาดส่วนใหญ่จะเป็นเมนูอาหารของกินซุปครับพวก นี่ครับพวกเมี่ยงพวกข้าวต้มขนมก็มีไข่ปิ้งครับ
ไขมันกินกับอันนี้ว่ะ ย่างตัวนี้ซอยเนี่ยเตยโซดได้นี่
อาหารกินซุปพวกเมนูแกงครับร้านนี้ครับพี่น้อง
เออซิปนี่จ้ะ เออสมหมู สมหมู
อันนี้เมนูปลาเอือบกันไหมคะเนาะ ปลาเอือบเอาไปหนึ่งกันเนาะอันนี้เนาะ
ปลาส้ม
ปลาส้มไว้เนาะปลาส้มพี่น้องเมนูปลาส้มครับแล้วก็พวก
ปลาสมผักกาด
ส้มผักครับพี่น้อง
ตายเลยเต้ขนมจีน
อาหาร เช้าครับที่ตลาดบ้านดอนตลาดครับเจียวอันนี้เจียวปลาแดกไหมคะเนาะ
แม่นเจ้า
เจียวปลาแดกครับเป็นตอดเป็นตัวเนาะไหมคะเนาะอันนี้สุกหรือดิบไหมคะเนี่ย
แม่นแม่น
ปลาแดกดิบวะเนาะดิบเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย
ดิบได้นี่เออดิบดิบ อันนี้
อันนี้ใครปรุงคายเอาไม่เขาเบิ่งคายขยะเขาสั่ง
โอ้ย
อันนี้ขนมต้มลาบปลาเจียวปลาแดก
ขนมต้มครับเจียวปลาแดกครับพี่น้อง
ซุปเห็ด
อันนี้ขายชุดเท่าไหร่ครับแม่ค้าครับเจียวปลาแดกกันนะ
เจียวปลาแดกบ่ถง5,000 กีบ
5,000 กีบวะซีเหมือนกันพี่น้องเองกระดาษแซ่บแห้งพี่น้องเอง เป็นโตเลยครับพี่น้อง
ขาวลูก
ปลาขาวเนาะปลาน้ำโขงวะ
ขาวแมน
ครับพี่น้องเป็นโตครับกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆคือแซ่บเลยแม่ค้าเนาะ
แมนปิ้งซีนหลอดเฮา
โดย ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวหาเมนูแซ่บกันต่อครับพี่น้องจะมีทั้ง ปีซีนแล้วก็มีเมนูลาบเป็ดครับร้านนี้ครับพี่น้อง
ลาบเป็ด
โดย
ผักสมปลาสมหมูลูก
อันนี้ซุปผักกาดเนาะครับเนาะ
สมผักกาด
ซุปผักกาดพี่น้อง เมืองจำปาสักแขวงจำปาสักแนวกินอาหารธรรมชาติหลายๆนะครับร้านทางซ้ายมือจะเป็นร้านขายเมนูต้มเส้นขายอยู่ในตลาดเช้านะครับพี่น้องครับเป็นตากินแห้งครับพี่น้อง อันนี้ไข่ผำเนาะแม่ค้าเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ไข่ผำครับ มันเป็นพืชเป็นผักเป็นอย่างนี้นะ
แม่นอยู่ในหนอง
เป็นพืช ในหนองเนาะ
แม่นแม่น
ไข่ผำเนาะ อันนี้จะเป็นพวกกะปูนาเนาะ กะปูนาสุกก็มีดิบก็มีครับพี่น้อง มาเต็มเข่งเต็มตะกร้าเลยครับ เมนูบ่ใช่ตำบักหุ่งครับพี่น้อง ดูเอาไปตำแจ่วตำป่นก็แซ่บครับ ปลาอีตุ แล้วก็พวกปลาเก็ด แล้วก็มีพวกปลาคบปลาตองนะพี่น้อง หลายๆ เด้ ร้านขายเมนูปลาน้ำโขงครับ อันนี้ปลาในเนี่ยไหมคะเนาะ ปลาในครับ
ขายปลาในนี่
ตัวส่ำฝ่ามือหนึ่งพี่น้อง แล้วก็มีพวกปลาเก็ด ปลารวมพี่น้อง
ปลาขาว
ปลาขาว บางคนเพิ่นว่าปลาม่างมันบ่รู้ พี่น้อง ปลาขาวครับ ปลารวมครับ ปลาเปี้ยน ปลาเวียนไทย ตัวสำคัญครับพี่น้อง โอ้ย ปลาเนาะ ส่วนหลายแฮงครับ ร้านนี้ครับพี่น้อง ปลาขายดีๆ ครับ เป็นปลาเก็ดพี่น้องเอ้ย ปลาประมาณมอง 4-5 เซนนะครับ ปลาในส่ำฝ่ามือหนึ่ง แล้วก็มีพวกปลาขาว ปลารวม ปลารวมพี่น้อง ปลารวม โอ้ย ขายดีๆ ครับ เป็นเส้นทางระหว่างเมืองจำปาสักจะไปเมืองสุขุมาครับ โอ้ พี่น้อง ชาวบ้านที่มาซื้อเครื่องซื้ออาหารเต็มรถไถเลยครับ เมนูปลาครับพี่น้อง แม่ค้านี่ปลาหยังครับ
อันนี้ปลาอันนั้นปลาบานตัวนี้
โอ้ อันนี้คือปลาบานน้อยเนาะ
แม่น
โดยพี่น้อง อันนี้คือปลาบานน้อยครับ เป็นปลาน้ำโขงสดๆ เลยครับพี่น้อง
ปลาในฮะ
อันนี้คือปลาโจกนะครับเนาะ นะครับ บรรยากาศยามเช้าๆ นี่เมนูปลาน้ำโขงหลายแฮงพี่น้อง พวกปลาโจก ปลาตอง ปลาอีตู้ครับ ปลาแซ่บ ที่นี่มีปลาน้ำโขงให้ได้เบิ่งได้ชมหลายแฮงครับพี่น้องครับ ตลาดบ้านดอนตลาด เส้นทางที่เราจะไปเมืองสุขุมาครับพี่น้อง นี่แนวกินแนวแซ่บหลายแฮงครับพี่น้อง ตลาดใหญ่ๆ ครับพี่น้อง แนวกินแนวแซ่บหลายๆ ครับ